สวยขั้นสุดค่ะ สวยขั้นสุด ก็นี่ก็สวยขั้นสุดสักหน่อยค่ะ อวบมาก ใหญ่มาก ใหญ่แบบปักเป้งอ่ะ ใหญ่เป้งอ่ะ โอ้โห สวัสดีค่ะ แม่ขวัญจ้า สวัสดีค่ะ ไปเก็บกาดสนิมกันจ้าปะ กาดสนิมค่ะ เห็นไหม ดอกคือดอกกระจอนเลยค่ะ บานแล้วคะน้านี่ คะน้านี้บานแล้วแก่แล้ว แล้วดูผิวโคนเขา ไม่ดอกเหมือนดอกกระจ้อนเลยจ้า บานแล้วไม่เอาครับ สวยและหยิ่ง โอ้โห สวยงามมากค่ะ แล้วดอกเหลืองๆข้างในเป็นผักกาดหนาว ดอกจะใกล้ๆกัน กาดหนาวจะดอกเป็นพุ่มสวยกว่า กาดหนิมเราก็บานเหลืองๆเนี่ยจ้ะ คนนั่งเก็บผัก โอ้โห ก็อ่อนอยู่นะ ได้อยู่นะคะ เนี่ย ก็งาม อยากได้ อยากได้อยู่ตากล้องแต่ขึ้นมาสูงโพด อย่าขึ้นมาเลย เดี๋ยวจะเป็นน้ำอื่น หนองนุ่ง โอ้โห โอ้โห เราสวยเลือกได้ โอ้โห อาจจะกลิ้งลงไปได้ค่ะ จริงๆ กลิ้งจริงๆ เราเอาแต่ยอดใหญ่ๆนะจ๊ะ กาดหนิมครับ ตอนนี้มาที่เมืองต่างเมืองมาแยบเล่ แยบแร่ โอ้โห ดู ยอดไม่อวบครับ ไม่เอาเรา กอนี้กอเดียวก็พอกินแล้ว อวบมากใหญ่มาก คุณแมนไปหมดเลยค่ะ สุดๆอ่ะ สวยๆเหลืองๆนั่นเป็นฟันสิงโตจ้ะ ตรงนี้อวบอยู่ แถวนั้นก็อวบ แต่กอนี้แบบสุดยอดอ่ะ นี่สุดยอดจริงๆ อ่อนด้วยแล้วแบบโอ้โห อวบด้วยแล้วแบบหนาแน่นมากดู แม่ โอ้ยก้านใหญ่ๆอวบๆค่ะ ก้านใหญ่ๆอวบๆมึงดู สุดๆอะ สวยขั้นสุดค่ะสวยขั้นสุด ล้นตะกร้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ เต็มตะกร้าแล้วค่ะนี่แต่ก็นี่ก็สวยขั้นสุดสักหน่อยค่ะ อวบมากใหญ่มาก ใหญ่แบบปักเป้งอ่ะใหญ่เป้งอ่ะ โอ้โห ล้นตะกร้ากับเปียดเปียดยัดยัดลงไป โอ้โหโอ้โหอลังอลังอลังได้โล่มากสวยมาก สุด แป๊บเดียวได้หาบเลยค่ะเยอะมาก กาดสนิม อันนี้ฟันสิงโต สุดๆ ค่ะเราก็จะมาลอกเปลือกออกคือคะน้าจ้ะ เพราะว่าเปลือกเขาจะขมมากกว่าแล้วก็ ใบแก่ๆเอาออกนำจ้ะ เฮาสวยเลือกได้ค่ะเฮ็ดไปโลดค่ะผักผักป่าเราเยอะ เอามาตาหนึ่งเนี่ยเบิ่งค่ะ ลวกแล้วยังส่ำใด เราก็ลอกนะคะลอกลอกพุ่นแล้วโอ้ยลอกออกงามๆจ้ะ ลอกไปลอกไปจ้า เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมา แช่น้ำเกลือกันต่อ เฮ็ดส้มผักค่ะรอบนี้ เอามาดองนะคะเรียบร้อยสวยงามมาก หาบหนึ่งไงได้ซ้ำนี่แหละค่ะ เราก็จะมา น้ำเกลือแม่ขวัญใส่เกลือแบบหลายเติบค่ะ ใส่เกลือค่อนข้างเยอะเพราะว่าผักกาดสนิมเราค่อนข้างจะฉุนแล้วก็ อ่าลำมันแข็งน้ำจ้ะ คือหยาดมันบ่ หยาดมันบ่จืดนั่นแหละจ้ะ นี่เอาทับไว้ค่ะ ว่าสิเอานี้ทับค่ะลงบ่ได้บ่พอดีค่ะ สรุปได้ใส่จานธรรมดาทับ ใส่จานรุ่นนี้ทับเอาค่ะ กดให้เขาจมน้ำนะจ๊ะ เขาจะได้แบบว่าจมน้ำทั่วๆจมน้ำเกลือ
เดี๋ยวต้มน้ำข้าวค่ะ ก็ ใส่ข้าวสวยลงไป เป็นข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็ได้จ้ะ นี่ก็จะ ต้มง่ายค่ะ ถ้าเป็นข้าว เขาบ่ทันได้สุกมันต้มโดนค่ะ ต้มเอาน้ำข้าวมาเฮ็ดน้ำเชื่อส้มผักค่ะ ต้มเดือดสักพักจ้ะ ใส่น้ำตาลนะจ๊ะ จะได้เร่งเปรี้ยว เกลือเล็กน้อยเพราะว่า แม่ขวัญย่าน ผักถ้าผักเขาเข้มเราเดี๋ยวมันจะเข้มตืมกันไปอีกค่ะ เพราะว่าผักกาดสนิมเขาแช่น้ำเกลือไว้ โดนเติบ ประมาณสองมือนะคะ เพราะว่า เข้มข้น อันนี้ชูรสนะจ๊ะ เพิ่มความนัว เพิ่มความนัว ครับ ก็ปล่อยให้เดือดแล้วก็ประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อย แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นจ้า ทิ้งไว้ให้เย็นนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยมาใส่ผักเรา กาดสนิมของเราแช่น้ำเกลือ ค่อนข้างเข้มข้น เพราะว่า เขาค่อนข้าง ค่อนข้างหนาแล้วก็ใหญ่ ค่อนข้างหนา อืม โอ้ยแต่อ่อนแล้วค่ะ อ่อนตัวแล้ว น้ำล้างแม่ขวัญ น้ำล้างเย็นมากครับ ตอนนี้เย็นมือมาก ชิมสิ อืม เค็ม เกลือเข้าเนื้อมากค่ะ เนาะ เรียกว่าบริไทยแต่ไป เราก็เทน้ำข้าวที่เย็นแล้วลงมาจ้า แม่ขวัญลืมกดไทยสิ โอ้ย ประจำเลยเนี่ย <coughs> เรียบร้อยค่ะ ก็ทิ้งไว้อุณหภูมิห้องค่ะ สามถึงห้าวัน แล้วแต่อุณหภูมิจ้ะ บางทีก็จะหลายกว่านั้นก็ได้ จนกว่าเขาจะเป็นสมมาจ้ะ เรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวรอทานจ้ะ ครับ ผ่านไปประมาณ สองสามวัน เว้าจังสี่คือ จำมือบ่ได้ น่าจะสองวันเองค่ะ เห็นไหม ส้มผักเรา
ส้มผักกาดสนิมเราจ้า หน้าตาดีมาก หน้าตาดีไหมแบบไม่บรรยะบรรยังสวย เหลืองสวย แล้วมาซีมกันค่ะ ซีมชิ้น นี้ละกัน ก็มาชิมกาดสนิมกันจ้า ผักกาดสนิมดอง กรอบมากแล้วก็เริ่มเปรี้ยว ที่หมักไว้ประมาณสองมื้อค่ะ แล้วก็มันเค็มด้วยนะ เกลือเข้าเนื้อ แต่พอดองเรา โอเคเลยบ่เค็มค่ะ อืม เปรี้ยวกำลังดี บ่เค็ม แล้วก็กรอบมาก เต็ม ได้คะแนนเต็มสำหรับแม่ขวัญนะ
เพราะว่าแม่ขวัญเห็นแบบว่า ตอนแช่น้ำเกลือมันเข้มแล้วไง ตอนเฮ็ดน้ำน้ำข้าวเราก็เลยใส่เกลือไม่เยอะ อร่อยเลยค่ะ แซ่บมาก โอเคค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้าสุภูสุขคนสวัสดีจ้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน